ตอนนี้เราก็มี TV Woman 100 ตัวนะครับผมก็จะเสกไว้ตรงกลางเช่นเคยนะครับผมปับปับปับโอ้โหดูดิเลื่อนรถโคตรรัวนะครับผมนะแล้วก็ตายเฮ้สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับ Cameraman นะครับทุกคนนะทุกคนเคยสงสัยกันหรือเปล่าว่า Speakerman ร่างที่ถูกล้างสมองเขาเก่งขนาดไหนนะครับทุกคนเคยสงสัยกันหรือเปล่าครับผมโดยการที่ต้องใช้ Cameraman กี่ตัวในการจัดการหรือว่า Cameraman กี่ตัวในการสู้กับ Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับเราจะมาเริ่มจาก Cameraman ตัวธรรมดาจนถึง Cameraman ตัวที่เก่งที่สุดนะครับทุกคนนะเราจะมาดูกันดีกว่าว่าต้องใช้กี่ตัวในการจัดการ Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองตัวนี้นะครับผมร่างนี้มันยังไม่ได้อัปเกรดนะครับเป็นร่างแรกนะครับทุกคนนะก็ร่างอัปเกรดผมยังหาไม่ได้ก็ต้องใช้ร่างแรกไปก่อนละกันนะครับเพราะว่าร่างแรกก็เก่งเหมือนกันนะมันยังสูสีกับ Titan Cameraman ที่อัปเกรดแล้วนะครับผมที่ถือค้อนนะเป็นไงก็ประมาณนั้นเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่า Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองตัวนี้เหล่า Camera จะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับผมจะลองทดสอบกับ Camera ตัวนี้ก่อนนะครับทุกคน Camera แบบเลเวล1นะ Camera แบบตัวกูโอ้โหโดนทีเดียวตายเหรอเพื่อนโอ้โหเกินไปโอเคเดี๋ยวผมว่าจะลองเสก Cameraman นะครับผมสักประมาณ100 ตัวนะครับผมนะมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถสู้กับ Titan Speakerman ที่โดนสะกดจิตได้หรือเปล่านะครับผมและแล้วตอนนี้ผมก็มี Cameraman ตัวเลเวล1นะประมาณ100 ตัวนะฮะมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถสู้กับ Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองได้หรือเปล่านะครับผมผมจะเสกไว้ตรงกลางเลยละกันปุ๊บแบบนี้โอ้โหมาดูกันดีกว่าว่าทั้งหมดนี้จะสามารถสู้ได้หรือเปล่าโอ้โหดูดิเลือดรถอย่างรัวอุ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะเอาตีไปเพื่อนตีไปอีกนิดนึงโอ้ยเลือดรถค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างพัง map เลยนะแล้วก็หลายๆตัวที่โอ้โหไฟไหม้กันท่วมเลยทีนี้โอ้โหก็เลือดลดเกือบครึ่งเลยนะดูดิครึ่งนึงเลยอ่ะเกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวครึ่งนึงเลยเหรอว้าวถ้าผมใส่สักประมาณ 200-300 ตัวนี้น่าจะสู้ได้แล้วก็ชนะเลยเนี่ยผมว่านะแต่จะว่าไปสนามนี่ <laughs> เริ่มเละแล้วทุกคนเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วกันนะโอเคตัวที่2นะครับผมจะลองเอาไว้สู้กับ Speakerman นะครับผมนะเป็น Speakerman ที่แบบเต้นแบบอย่างสนุกสนานนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะดูกันดีกว่าว่ามันจะสามารถสู้กับ Titan Speakerman ได้หรือเปล่านะครับผมและแล้วตอนนี้ผมก็มี Speakerman ทั้ง100 ตัวนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถสู้กับ Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองได้หรือเปล่านะครับผมจะเสกไว้กลางวงนี้เช่นเคยแล้วก็จัดการไปเลยดูดิโอ้โหเลือดรถอย่างรัวแล้วยังรัวมากๆโอ้โหดูดิ100 ตัวแต่ผมว่าเดี๋ยวเอาว่ะเอ้ยโอ้โหไฟเข้าไปเอาแล้วไฟเข้าไป เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเอาแล้วว่ะนี่เป็นไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสู้ไปโอ้ยเลื่อนรถยังไม่ถึงครึ่งนะครับทุกคนนะโอ้ยไอ้ที่ครึ่งหลอดพอดีเลยว่ะอ๋อผมเอ้ยเลยครึ่งหลอดไปหน่อยนึงโอ้ผมรู้สึกว่าน่าจะเก่งกว่า Cameraman ตัวธรรมดาอยู่นะเนี่ยโอ้โหอย่างเดือดเลยว่ะโอเคมาตัวถัดไปนะครับผมจะลองเอาสู้กับ Big Cameraman ดูนะครับผมนะว่า Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะผมจะเสกแค่ประมาณ80ตัวพอแล้วนะครับผมเพราะว่าแบบมันเยอะเกินไปนะถ้า100ตัวเดี๋ยวมันจะสู้ไม่ไหวโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็มี Big Cameraman นะครับผมนะจำนวน80ตัวนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่า Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับผมปั๊บวางไปเลยโอเคเปิดเข้าไปโอ้ยซัดเข้าไปเพื่อนซัดเข้าไปโอ้โหแต่ไฟไหม้ทุกตัวเลยเนี่ยโอ้โหคือเหมือนว่าพลังของ Titan Speakerman อ่ะจะแบบ กว้างมากๆเลยนะครับผมนะคือแบบมันยิงทีแบบโดนเกือบทุกตัวเลยดูดิโอ้โหลดไปถึงครึ่งหลอดแล้วนะครับผมอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยโอ้โหเฮ้ยลดมาพอกับ Cameraman level 1เลยนะครับผมนะแล้วก็ยังไม่ลดเท่า Speakerman เลยนะครับผมโอ้โห โอเคมาตัวถัดไปนะครับผมจะลองเอาสู้กับนี่ไอตัวนี้เลยครับผมนะโถส้วม <laughs> ไม่ใช่ดิ บุคคลที่เก่งที่สุดนะครับผมใน Cameraman นะครับทุกคนนะเป็นแบบ Cameraman ถือที่ดูดซ่วมนะครับผมนะมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถสู้กับ Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองได้หรือเปล่านะครับผมมาตอนนี้ผมก็มี100ตัวเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่า Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับผมเสกไว้กลางวงแบบนี้แล้วก็จะกลับเลยเดี๋ยวหูดูดิแล้วอย่างรัวแล้วก็ Titan Speakerman ก็ยิงโอ้โหยิงทีแบบโอ้โหล้มกระตายล้มหายตายจากไปเพียบดูดิโอ้โหไอ้สู้มาดิเพื่อนโอ้โหเหมือนว่าเลือดจะไม่ลดเลยนะครับผมนะโอ้โหดูดิโอ้โหโอ้โหลดนิดเดียวเฮ้ยไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเพื่อนโอ้โหเอาแล้วโอ้โหคือแบบบอกได้เลยว่าแบบเขากระจุยกระจายไปหลายที่มากๆเลยนะโอ้โหผมรู้สึกว่า Cameraman ที่ถือที่ดูดซ่วมเขาไม่ค่อยโจมตีเท่าไหร่เลยว่ะดูดิเลือดลดไปนิดเดียวเองอ่ะดูดินิดหน่อยนิดหน่อยเดี๋ยวเอ้ยก็ผมรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะสู้ได้นะครับผมนะโอ้โหโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองตัวถัดไปนะครับผมเป็น Big Speakerman นะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งเป็นตัวใหญ่มากๆแล้วก็ดูดิเขาสามารถวิ่งเข้าไปจัดการไปเลยจัดการไปเลยเอ้ยเอาแล้วว่าอุ้ยตัวนี้มันถึกมากๆเลยนะครับผมนะเป็นตัวแทงซะด้วยมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่า Big Speakerman มาสู้กับ Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับผมผมจะเสก Big Speakerman 100 ตัวไปเลยละกัน100 ตัวไปเลยละกันโอเคโอเคทุกคนตอนนี้ผมมี Big Speakerman นะครับผมจำนวน100 ตัวนะครับผมผมจะเอามาสู้กับ Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองนะครับผมนะตอนนี้บอกได้เลยว่า frame rate ตกมากๆโอเคจัดไปเลยตะกลางวงล้อมเอาเลยซับไปเลยลูกพ่อเอาเลยเยเคดูดิอุ้ยดูดิ Titan Speakerman เลือดลดเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเอาแล้วอุ้ยดูดิโอ้โหเลือดลดแบบรัวๆเอาแล้วว่าอุ้ยแต่แบบ Titan Speakerman ก็เจาะหลุมเช่นเคยนะครับผมนะแบบฟาดเข้าไปอุ้ยเหมือนว่าจะชนะหรือเปล่าเหมือนว่าจะชนะหรือเปล่านะครับผม Big Speakerman เอาแล้วสู้ไปอีกนิดนึงจะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงแต่คือโอ้ เหมือนว่า Big Speaker Man จะชนะได้นะครับผมโดยทั้งหมดเหลืออยู่2ตัวจาก100ตัวโอ้โห ต้องใช้คนตายแบบประมาณ98ตัวเลยนะครับผมนะถึงจะแบบสามารถชนะได้นะครับผมเฮ้ยก็ถือว่าชนะได้อยู่นะครับผมนะมาเดี๋ยวเราจะมาลองตัวถัดไปนะครับนั่นก็คือ Camera Spider นะครับผมนะมาดูกันดูก่อนว่า Camera Spider จะสามารถจัดการ Titan Speaker Man ที่โดนล้างสมองได้หรือเปล่านะครับผมจะเสก100ตัวเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ผมต้องหาพื้นที่สักหน่อยหนึ่งละกันโอ้โหทุกคนตอนนี้ผมก็มี Camera Spider นะครับจำนวน100ตัวแล้วก็บอกได้เลยว่ามันน่าแบบอีมันหยือมากๆเลยทุกคนดูดิเห็นปะถ้ามันรวมกันหลายๆตัวนี้แบบบอกได้เลยว่าหยีมากๆอ่ะดูดิมันเหมือนจะอะไรแมงมุมหลายๆตัวที่แบบอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหถ้าตัวเดียวผมว่ามันดูเท่ดีนะแต่หลายๆตัวแบบนี้ไม่ไหวว่ะโอ้โหโอเคมาเดี๋ยวเราจะลองเอา Titan Speaker Man ที่โดนล้างสมองนะครับผมนะมาจัดการพวกมันดูปั๊บมาไปกลางวงล้อมเอาแล้ว ยิงไปเลยโอ้โหดูดิเอาแล้วโอ้โหดูดิไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าโอ้โหตอนนี้บอกได้เลยว่า lag มากๆเลยนะครับผมนะก็คือมันสู้กันแบบเขาเรียกหลายๆตัวมันสู้กันมันเลยแบบ lag นิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ยังไงสู้ไปเรื่อยครับผมผมจะรอดูอุ้ยตายกันกระจายครับผมตายกันกระจายโอ้โหเริ่มสู้แล้วเริ่มสู้แล้วตอนนี้นะครับเลือดของ Titan Speaker Man ที่โดนล้างสมองเริ่มลดทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาแบบโดนยิงจากบนฟ้านะครับผมนะโดนยิงจากข้างล่างนะ โอเคโอ้ยยิงไปเลยปิ้ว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  โอ้แต่แบบ damage น้อยมากๆเลยว่ะไม่รู้ว่าจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับผมแต่แบบเหมือนจะไม่ไหวว่ะดูดิTitan Speaker Man นี่แบบโอ้โห ยิงทีนี่ล้มโอ้โหล้มตายแบบรวดเร็วมากๆแล้วก็เอ้ยเอาหมดแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือยังไม่ถึง10ตัวเลยเดี๋ยวโอ้โหเลื่อนลดยังประมาณครึ่งหลอดเท่านั้นเองนะครับผมนะโอ้โห Spider Cameraman นี้จะสามารถสู้ได้นะเนี่ยแต่แบบก็ไม่สามารถสู้ได้นะเพราะว่า Spider แบบ damage ค่อนข้างเบาเลยนะครับผมนะแม่นายนี่เก่งจริงๆเลยนะเดี๋ยวเราจะมาลองตัวถัดไปนะครับนั่นก็คือ TV Man นะครับผมนะ มาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถสู้กับ Titan Speaker Man ที่โดนล้างสมองได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้นะครับผมก็มี TV Man 100 ตัวเช่นเคยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะลองเสก Titan Speaker Man ที่โดนล้างสมองไว้ตรงกลางนะครับผมแบบนี้เลยแล้วก็อุ้ยดูดิ TV Man โอ้เดี๋ยวทำไมตายเร็วขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเขาเริ่มยิงแล้วครับผมเขาเริ่มยิงแล้วเหมือนรู้สึกว่า damage เขาจะเบามากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ดูดิเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหเหมือนว่า Titan Speaker Man ที่โดนล้างสมองจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมเหมือนว่าแบบโดนสะกดจิตอยู่อะไรประมาณนี้แต่เลือดเขาก็ลดเรื่อยๆเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูดีกว่าว่าเลือดลดเขาจะแบบสู้ได้หรือเปล่าแล้วก็เลือดเขาจะลดลงไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับผมเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ได้เลยมาดูดิเห็นปะเหมือนเขาโดนสะกดจิตอะดูดิเห็นปะนิ่งเลยว่ะทุกคนนิ่งเลยทำอะไรไม่ได้เลยทุกคนดูดิโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยเขาเริ่มสู้คืนแล้วว่ะเขาเริ่มสู้กลับแล้วเขาเหมือนว่าจะตอบโต้ทันนะครับผมนะเหมือนแบบยิงไปหนึ่งทีที่ตายไปหลายตัวเลยโอเคแบบสู้เรื่อยๆครับผมสู้เรื่อยๆว่าใครจะชนะนะครับผม โอ้ยดูเหมือนว่า Titan Speakerman ก็จะตายเรียบร้อยนะครับผมถึงมันจะช้าไปหน่อยนะครับแต่ก็สามารถสู้ได้นะครับผมแล้วโอ้โหบอกได้เลยว่าหู TV Man ก็สามารถสู้แบบ Titan Speakerman ได้นะครับผมนะถ้าเขารวมตัวกันหลายๆตัวแบบนี้เลยนะครับผมนะค่อยแบบสะกดจิตคนละทางอะไรแบบนี้ไงโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาลองตัวถัดไปนะครับนั่นก็คือ TV Woman นะครับผมนะซึ่งบอกได้เลยว่า TV Woman เก่งกว่า TV Man นะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถสู้ Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองได้หรือเปล่านะครับผมนะตอนนี้เราก็มี TV Woman 100 ตัวนะครับผมก็จะเสกไว้ตรงกลางเช่นเคยนะครับผมรู้สึกว่าไม่น่าจะสามารถสู้ได้นะเดี๋ยวผมจะลองเสกสักหนึ่งตัวไปก่อนเลยละกันไปดู TV Woman จัดการหรือเปล่าอู้ TV Woman บอกได้เลยว่าถึกมากๆนะครับผมแล้วก็อู้ดูดิเลือดโอ้โหแบบแป๊บเดียวตายดูดิทุกคนดูดิแล้ว TV Woman ตายไม่กี่ตัวเองนะครับผมเดี๋ยวเราลองเสกสัก3ตัวนี้1 2เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้3โอเคมา3ตัวตายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผมอุ้ยตายแล้ว2ตัวอุ้ยแล้วก็ยังไงแล้วก็หูดูดิ อุ้ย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 จะสามารถสู้ได้หรือเปล่า3ตัวก็ไม่รอดนะครับผมก็คือ Titan Speakerman นะครับผมนะคือแบบสู้ไม่ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองเสกสัก10ตัวแล้วกันเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะตอนนี้มี10ตัวนะครับผมแล้วก็วางไปเลยดีแน่มาดูกันดีกว่าว่า10ตัวจะสามารถสู้1ตัวได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็อุ้ยจัดเข้าไปแล้วเอาไปแล้วปับปับปับโอ้โหดูดิเลือดลดโคตรรัวนะครับผมนะ แล้วก็ตายบอกได้เลยว่า Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองไม่สามารถที่จะสู้กับ TV Woman ได้นะครับผมนะถ้า TV Woman มีหลายตัวนะแต่ถ้าแบบมีไม่กี่ตัวก็สามารถสู้ได้อยู่นะเอ้ยหรือว่าเราจะมาลองเอาไว้1กับ1ดูป่ะ1 1ดูป่ะ1แล้วก็1โอเคมาดูกันดีกว่าว่าสู้ได้หรือเปล่าถ้าสู้ได้นี่บอกได้เลยว่า Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองนี่โอ้อ่อนด้อยเลยนะผมว่านะจริงๆโอ้ยเดี๋ยวมันยิงนะมันยิงลงข้างล่างแบบนี้ดูดิขี้โกง <laughs> ดูดิมันขี้โกงดูดิมันยิงลงข้างล่างแล้วแบบพื้นระเบิดแล้วแบบ TV Woman ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับผมนะโอ้โหอย่างแย่โอเคช่างมันเถอะไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราจะมาลองตัวถัดไปนะครับนั่นก็คือ Big TV Man นะครับผมนะมาดูกันดีกว่าว่า Big TV Man จะสามารถสู้ Titan Speaker Man เดี๋ยวผมจะเสก Titan Speaker Man สัก5ตัวแล้วกันแต่ Big TV Man สัก100ตัวนะโอเคป่ะเดี๋ยวเรามาเสกกันเลยดีกว่าตอนนี้เรามี Big TV Man นะครับผมจำนวน100ตัวนะครับตอนนี้แบบดูอาจเหมือนจะน้อยนะแต่พอผมเสกติดกันนะครับผมนะมาแล้วผมจะลองเสก Titan Speakerman 5ตัวนะครับผมนะ1 2 3 4 5โอเค5ตัว6ตัวนี่แหละไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อนละกันว่ามันจะสามารถสู้กันได้หรือเปล่าอุ้ยสงครามกันนี้สุดยอดมากเลยดูดิโอ้โหเหมือนว่า Big TV Man นะครับผมเขาจะยิงลำแสงเข้าไปแล้วก็ทำให้ Titan Speakerman ที่โดนล้างสมองนะครับผมเหมือนว่าจะทำอะไรไม่ได้เลยนะเอาแล้วอุ้ยถึง damage จะดูน้อยไปหน่อยแต่ก็แบบดูดิลดเรื่อยๆเลยนะครับผมลดเรื่อยๆเลยโอเคดูดิเลือดบนหัวเอาแล้วไฟโอ้โหเหมือนว่า Titan Speakerman เขาจะตอบโต้เรื่อยๆเลยนะแต่แบบก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้หรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่า Titan Speakerman มาหลายตัวจังวะเนี่ยผมว่ามันเยอะกว่า5อีกนะเนี่ย เหมือนว่าผมจะเสกประมาณ10กว่าตัวเลยมั้งเนี่ยเหมือนว่า Big TV Man จะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับเพราะว่า Titan Speaker Man มันหลายตัวเกินไปโอ้โหเอาแล้วโอ้โหดูดิเหมือนจะตายทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วนะครับผมนะโอ้เหมือนว่าจะสู้ไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวไททันมันเกือบ10ตัวเลยเนี่ยดูดิดูดิโอ้โห10 ต่อ 100นะครับผมบอกได้เลยตอนนี้ โอ้ยโอ้โหหมดแล้ว หมดแล้วBig TV Man ไม่สามารถที่จะสู้ได้ไม่นะ Big TV Man โอ้ดูดิตายกันหมดโอ้โหเหลืออยู่ประมาณกี่ตัวเนี่ยเหลือประมาณ4ตัวสุดท้ายนะครับผมเขาจะสามารถสู้ได้หรือเปล่านะครับผม4ตัวสุดท้ายก็ยังมีความหวังเหลือ1ตัวสุดท้ายโอ้โห1 vs 10นะครับผมไอ้ยิงเข้าไปโดนยิงโดนยิงเข้าไปแล้วโดนยิงเรียบร้อยนะครับผมนะ Big TV Man ก็ได้ตายไปที่เรียบร้อยแล้วก็ Titan Speaker Man ก็สู้กันเองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายสู้กันเองทำไมเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น <laughs> มาเดี๋ยวเราจะมาลองตัวถัดไปนะครับนั่นก็คือ Titan Speaker Man ตัวปกตินะครับผมแล้วก็เอามาสู้กับ Titan Speaker Man ตัวที่โดนล้างสมองนะครับผมนะจะเอามาสู้กับแบบ5ต่อ5นะครับผม1 2 3 4 5โอเคจะกลายเป็นแบบไททัน vs ไททันแล้วนะทุกคนตอนนี้1 2 3 4 5โอเคมาดูกันดีกว่าว่าฝั่งไหนจะชนะนะครับผม vs 5นะครับผมเพราะว่าถ้าหลายตัวเกินไปสัก100ตัวนี้คอมผมไม่สามารถที่จะแบบรับไหวนะครับผมนะเอาแล้วอุ้ยนัวนัวจะจัดโอ้โหมาดูกันดีกว่าว่าฝั่งไหนจะชนะนะครับผมนะตอนนี้เอาแล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าค้างไปแล้วเอาแล้วโอ้สู้กันแล้วครับผมสู้กันแล้วเอาเดี๋ยวฝั่ง Skibidi Toilet กับฝั่ง Cameraman ฝั่งไหนจะชนะนะครับผมนะเอาแล้วโอ้โหดูดิคือบอกได้เลยว่าเลือดลดเรื่อยๆเลยนะครับผมกำลังสู้อย่างเมามันแล้วก็ missile บอกได้เลยว่าแบบกระเด็นไปไกลมากๆเลยเห็นปะดูดิโอ้โหกระเด็นไปโคตรไกลดูดิข้างหลังนี่แบบบอกได้เลยว่าแบบโอ้โหโดนยิงแบบรัวๆเอาแล้วอุ้ยเหมือนว่า Titan Speaker Man ตัวปกติเอ้ยเดี๋ยวลอยได้ละโอ้โหต่างฝ่ายต่างลอยต่างฝ่ายต่างลงพื้นแล้วก็ตอนไหนจะชนะกันสักทีวะเนี่ยโอ้โหเลือดลดแบบครึ่งหลอดแล้วทุกคนครึ่งหลอดแล้วจะมาดูกันดีกว่าว่าฝั่งไหนนะครับจะเป็นแบบฝ่ายที่เหลือรอดนะครับผมนะ ใครเป็นฝ่ายเหลือรอดนะครับผมนั่นก็คือ Titan Speaker Man ตัวสุดท้ายนะครับผมเฮ้ยมันชนะได้ไงวะเนี่ยโอ้โหดูดิทุกคนสังเกตรอบๆดีนะครับผมนะบอกได้เลยว่าสงครามครั้งนี้ที่แบบมันแบบอลังการมากๆนะครับทุกคนดูดิโอ้โหพื้นที่ล้อมรอบนี่แบบแทบจะพังไปหมดเลยนะสมมติเราไปปล่อยไว้แบบในหมู่บ้าน NPC ที่แบบหมู่บ้านน่าจะหายไปเลยนะครับผมโอ้โคตรเดือดเดือดเลยว่ะโอ้โหแต่แบบสุดท้ายนะครับผมนะ Titan Speaker Man ธรรมดาก็เป็นฝ่ายที่ชนะนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะลองตัวถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ Titan TV Man นะครับผมนะผมจะเสกสัก5ตัวนะครับผมนะ2 3 4 5โอเคจะเป็นแบบ Titan TV Man ตัวใหญ่เลยนะครับผมนะเอามาสู้กับ Titan Speaker Man ที่โดนล้างสมอง5ตัวเหมือนกันนะครับผมนะ1 2 3 4 5โอเคมาถ้าเจอหน้ากันแล้วมันก็จัดการกันแบบดีเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายที่ชนะนะครับผมนะการต่อสู้ระหว่างไททันแล้วก็ไททันด้วยกันนะครับผมเอาแล้วโอ้โห บอกได้เลยว่าอุ้ยเหมือนมีตัวหนึ่งตายไปแล้วนะครับผมเหมือนมีตัวหนึ่งตายไปแล้วคือบอกได้เลยว่า damage มันค่อนข้างเยอะนะครับผมนะแล้วก็ดูดิเหมือนว่าจะโดนแบบจมลงไปข้างล่างแล้วไม่ได้เอาแล้วสู้กันไปสู้กันไปโอ้ยบอกได้เลยว่าสงครามครั้งนี้นี่ค่อนข้างอลังการนะแต่มันจะขุดลงข้างล่างนะสิ เอาแล้วโอ้โหกลโกงของ Titan Speaker Man นะครับนั่นก็คือการขุดลงไปข้างล่างทำให้ Titan TV Man ไม่สามารถที่จะโจมตีได้นะครับผมแต่ไปดูกันดูก่อนว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายที่ชนะกันแน่นะครับผมนะ โอเคทุกคนตอนนี้บอกได้เลยว่า เดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งตกลงไปข้างล่างเดี๋ยวจะไม่หมดเหรอเอาแล้วโอ้ยฟาดกันใหญ่ฟาดกันใหญ่ดูว่านัวจะจัด ขึ้นมาก็โดนแทงเอาแล้วตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมนะตอนนี้เหลือ Titan Speaker Man 1ตัวแล้วก็ Titan TV Man ถึง3ตัวเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ทีนี้เหมือน Titan TV Man จะโดนฆ่าไปแล้ว1ตัวนะเหลือแค่2ตัวแบบ VS คือบอกได้เลยว่ามันเหมือนขุดหลุมสู้กันอ่ะจริงๆดูดิ เหมือนว่าแบบดูดิมันไม่ขึ้นมาสู้กันนี้สักทีเดียวโอ้โหเดี๋ยวผมจะลอง TP พวกมันมาข้างบนนี้นะปึ๊บเอามาโอเค TP มาสู้กันโอ้โหพวกแกจะขุดหลุมกันทำไมเอ้าแล้วก็ตายลงไปเนี่ยนะโอ้โหคือผม TP มันขึ้นมานะครับผมให้มันมาสู้กันข้างบนนะเห็นปะตอนนี้ก็แบบโดนแทงสองทีตายเลยนะโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะลองตัวถัดไปตัวสุดท้ายเลยนะครับผมนั่นก็คือ Titan Cameraman ตัวที่เก่งที่สุดในซีรีส์ Cameraman นะครับผมมาดูกันดีกว่ามาเดี๋ยวผมจะเสกกลางหมู่บ้านเลยเอาผมจะเสก Titan Cameraman สัก3ตัวแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอามาสู้กับ Titan Speaker Man ที่โดนล้างสมองนะครับจำนวน5ตัวนะครับผมนะจะเป็น3ต่อ5นะครับผมนะ1 2 3 4 5โอเค5ตัวนะครับผมนะสู้กันเลยครับผมอุ้ยดูบอกได้เลยว่ากระจายนะครับผมคือเลื่อนรถเยอะมากๆนะโอเคแบบต้องแบบนี้โอ้โหเอาแล้วครับผมมาดูกันดีกว่าว่าฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายที่ชนะนะครับผมนะระหว่าง5ต่อ3นะครับผมเอาแล้วฟาดเข้าไปดีแล้วโอ้โห โคตรเดือดนะครับผมนะเดือดจะจัดโอ้ยดูดิเหมือนว่า Titan Cameraman จะแบบเลื่อนรถเยอะมากๆนะเพราะว่าแบบจำนวนน้อยกว่าเยอะมากๆเลยนะจำนวนแบบไม่เยอะเท่าไหร่หรอกก็ประมาณแบบเยอะกว่า2ตัวโอเคมาดูดีกว่าว่าฝั่งไหนเป็นฝ่ายชนะนะครับผมนะจะดูถูกไปได้เลยนะโอ้ยิงรัวๆยิงรัวๆแล้วตีฟันเข้าไปฟันเข้าไปโอ้โหบล็อกกระจายเดือดจะจัดบอกได้เลยว่าเดือดจะจัดโอเคฟันเข้าไป คือบอกได้แล้วว่าคอนพิฆาตนะครับผมเอาแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วบินขึ้นมาครับผมแล้วก็ฟาดลงไปเหมือนว่า Titan Speaker Man จะลดลงไป1ตัวหรือ2ตัวนี่แหละครับผมเอาแล้วครับผมอุ้ยตายแล้ว1ครับผม Titan Cameraman เอาแล้วฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับผมค่อนข้างสูสีเลยนะ ตายแล้วอีกหนึ่งครับผมตอนนี้เหลือ2ต่อ2นะครับผมรู้สึกว่า Titan Cameraman จะสามารถชนะได้อุ้ยเหลืออุ้ย1ต่อ2แล้วเอาแล้วครับผม1ต่อ2สุดท้ายใครจะเป็นฝ่ายที่ชนะครับผมคือบอกได้เลยว่าผมไม่ได้ดูเลือดนะครับผมจะลุ้นดูว่าฝั่งไหนมันจะตายก่อนอะไรแบบนี้ไงเอาแล้วครับผมอุ้ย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 ตายแล้วหนึ่งเหลือ1ต่อ1ครับผมเหลือ1ต่อ1สุดท้าย ฟันเข้าไปฟันเข้าไปสลับกันตีครับผม ดูเหมือนว่า Titan Cameraman จะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมเพราะว่า Titan Cameraman มันเก่งมากๆเลยยังไงล่ะโอ้โห สุดยอดไปเลยครับผมโอเคทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมในคนละ1ไลค์นะครับผมสำหรับวันนี้ Titan Cameraman ก็เก่งที่สุดนะครับผม